สวัสดีครับ หลังจากที่ผมทำ YouTube มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีคนสงสัยว่าทำไมบางครั้งผมถึงไม่ตอบคำถามนะครับ แล้วก็บางครั้งผมถึงตอบคำถาม บางครั้งผมตอบไปแล้วครั้งหนึ่งเขาถามซ้ำทำไมผมถึงไม่ได้ตอบนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังว่าเวลาที่ผมเลือกตอบคำถามเนี่ยผมพิจารณาจากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บางครั้งเนี่ย อะไรที่ผมจะไม่ตอบบ้างนะครับ ต้องขอชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับคำถามบางครั้งที่ผมไม่เห็นเนี่ยนะครับผมก็ไม่สามารถตอบท่านได้ถูกไหมครับ แล้วใน YouTube เนี่ยนะฮะคำถามที่ผมจะเห็นแน่ๆก็คือคำถามที่ตั้งเป็นกระทู้ใหม่นะครับบางคนเนี่ยไปโพสต์คำถามของตัวเองต่อจาก โพสต์ของคนอื่นเขาไอ้แบบเนี้ยหลายครั้งที่ผมจะไม่เห็นนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนสมาชิกมาเตือนว่าเออมีคนมาโพสต์ถามเรื่องนี้อยู่ในกระทู้ของเขานะอ่าแบบนี้ผมจะไม่เห็นนะครับต่อให้แท็กชื่อผมเลยมันก็ไม่สามารถทำให้ผมเห็นได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่านมีข้อสงสัยมีคำถามเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะครับผมก็แนะนำว่าตั้งกระทู้ใหม่ไปเลยดีกว่านะครับหรือถ้าเกิดว่าท่านไปโพสต์ต่อจากคนอื่นแล้วผมไม่ตอบเนี่ยนะครับ คิดไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมมองไม่เห็นคำถามท่านดังนั้น ก็แนะนำว่าเอาไปตั้งเป็นกระทู้ใหม่ผมจะได้เห็นนะครับอันนี้ง่ายๆเลยนะฮะ ต่อมาคือมีคนก็สงสัยว่า จะติดต่อผมได้ยังไงนะครับจะขอส่งคำถามมานะเป็นการส่วนตัวต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ผมเนี่ยตอบคำถามใน YouTube เรียกว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะครับเมื่อเทียบกับ หลายๆช่องทางนะครับแล้วก็ผมอ่านทุกคอมเมนต์ของท่านแน่นอนนะฮะถ้าท่านถามมาทาง YouTube เนี่ยผมก็จะให้คำตอบแก่ท่านนะครับแล้วมันจะมีบางกรณีเท่านั้นที่ผมพิจารณาแล้วว่าเคสของท่านเนี่ยผมต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโดยเฉพาะบางครั้งมันเป็นกรณีที่เป็นเคสหายากนะครับหรืออาจจะจำเป็นจะต้องใช้ความเป็นแพทย์เฉพาะทางที่ค่อนข้างสูงนิดนึงกรณีแบบนี้เนี่ยผมอาจจะอนุญาตให้ท่านสามารถติดต่อผมโดยตรงโดยทางช่องทางส่วนตัวได้นะครับก็คือทาง Facebook หรือว่าทาง Instagram แบบนี้เป็นต้นนะครับแต่จะไม่ได้ให้ทำแบบนี้กับทุกคนนะครับ หรือในบางกรณีถ้าเป็น รุ่นน้องนะครับหรือน้องๆเนี่ยที่ต้องการจะมาเรียนแพทย์นะครับหรือบางครั้งมีข้อสงสัยอะไรพวกนี้นะครับผมก็อาจจะ อนุญาตให้ติดต่อมาเป็นการส่วนตัวได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะต้องโพสต์ถามผมทาง YouTube ก่อนนะครับแล้วผมจะเป็นคนพิจารณาเองว่าผมจะอนุญาตให้มาส่งข้อความหาเป็นการส่วนตัวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าผมหยิ่งหรืออะไรนะครับแต่ว่าในช่องทางส่วนตัวเนี่ยมันก็คือช่องทางส่วนตัวนะครับ ผมไม่ได้อยู่ๆจะให้เบอร์โทรศัพท์แก่ใครนะครับ ไม่ได้ให้อีเมลให้ ไลน์ กับใคร แล้วก็ไม่ได้ให้ Facebook Instagram กับใคร ถามว่าผมมีคนส่งคำถามมาทางนั้นไหมนะครับ มีเยอะแยะเลยครับนะมีส่งมาทาง Facebook ทาง Instagram ของผมนะครับ เยอะแยะไปหมดนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ตอบเสมอไป แล้วถ้าผมจะตอบนั้นมันก็จะเป็นที่สุดท้ายที่ผมจะตอบด้วยนะครับ ผมจะตอบคำถามใน YouTube ให้ครบซะก่อน แล้วผมจึงไปดูคำถามใน Facebook นะครับ และใน Facebook เนี่ยถ้าท่านไม่ได้เป็นเพื่อนกับผม มันก็จะไม่ขึ้นเตือนผมนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่ในช่องที่ขอส่งข้อความเข้าหาผมนะครับ แล้วในช่องนั้นมันก็แบ่งเป็นสองอย่างอีกเหมือนกัน อย่างแรกก็คือขออนุญาตส่งข้อความมาหาผมกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นข้อความที่ทาง Facebook เนี่ยสงสัยว่าจะเป็น มิจฉาชีพหรือสแปมนะครับ ซึ่งผมก็จะเปิดดูบ้างแต่ว่าหลายครั้งที่ผมจะไม่อ่าน แล้วผมก็จะไม่ตอบนะครับ ถ้าผมพิจารณาแล้วคำถามเหล่านั้นมันตอบง่ายๆจบในครั้งเดียวผมก็อาจจะตอบท่านทาง Facebook ได้นะครับ อ่าถ้ามันง่ายๆแล้วตอบครั้งเดียวจบผมก็จะตอบเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดมันเป็น อะไรที่บางทีเป็นคำถามที่แบบใน YouTube มันตอบได้อยู่แล้วเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าท่านไปถามทาง YouTube ดีกว่าเพราะว่าผมจะตอบทางนั้นเร็วกว่าเยอะนะครับ ปัญหาของการตอบคำถามทาง Facebook หรือว่าทางช่องทางส่วนตัวของผมมันก็คือผมตอบคำถามท่านไปแล้วหนึ่งคำถามนะครับหลังจากนั้นเนี่ยสักพักเดี๋ยวก็จะมีอะไรสงสัยก็จะถามมาอีกอย่างเงี้ยครับถามมาเรื่อยๆซึ่งมันเป็นการพูดตรงนะครับมันรบกวนเวลาส่วนตัวของผมเหมือนกันซึ่งดังนั้น ส่วนใหญ่แล้วใน Facebook ถ้าถามมาเนี่ยผมจะตอบแค่ครั้งสองครั้งแล้วถ้าท่านมีครั้งที่สาม สี่ ห้าเนี่ยแล้วผมพิจารณาแล้วว่ามันเป็นคำถามที่ถามทาง YouTube ได้เนี่ยผมจะไม่ตอบท่านนะครับอ่าทีนี้อันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ให้ทราบไว้ด้วยนะครับว่าถ้าทางช่องทางส่วนตัวผมจะไม่ตอบนะครับ แต่แน่นอน บางกรณีผมก็ตอบเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะกรณีที่ผมอนุญาตจากทาง YouTube แล้วนะครับให้ส่งข้อความมาหาผมได้นะครับก็ยกตัวอย่างมันจะมีเคสคนไข้บางคนนะครับที่ดูค่อนข้างที่จะยากหน่อยแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องได้รับรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะกรณีนี้ผมก็จะรับปรึกษาให้เป็นการส่วนตัวนะฮะซึ่งผมก็ไม่เคยคิดเงินท่านใดแม้แต่ท่านเดียวนะครับไม่เคยเลยนะก็จะปรึกษาให้เป็นการส่วนตัวดังนั้นเนี่ยในเมื่อ มันไม่ใช่งานประจำของผมนะครับผมไม่ได้ได้รายได้อะไรมาจากตรงนี้ผมต้องการที่จะให้ช่องทางส่วนตัวเป็นช่องทางที่ผมอนุญาตให้ท่านติดต่อผมเฉพาะกรณีเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีคน ขอจ้างอีกนะครับขอจ้างปรึกษาเป็นการส่วนตัวอันนี้ผมก็ไม่รับเช่นกันนะครับผมจะรับก็ต่อเมื่อผมพิจารณาแล้วคำถามของท่านมันเหมาะสมที่ผมจะให้เป็นที่ปรึกษาแต่ผมก็จะไม่คิดเงินท่านอยู่ดีนะครับแม้ว่าท่านจะเสนอให้ผมก็ตามผมก็จะไม่คิดนะครับอันนี้เป็นหลักการส่วนตัวซึ่งผมจะต้องการทำแบบนี้นั่นเองนะครับ นะ นอกเหนือจากนี้ มันยังมีกรณีอื่นๆอีกที่ผมอาจจะไม่ได้ตอบท่านนะครับ คือบางครั้งเนี่ย ถ้าผมอ่านข้อความแล้วผมงงอ่ะมันจะมีข้อความบางอันที่ผมอ่านแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านต้องการจะถามอะไรนะครับ กรณีแบบนี้เนี่ย บางทีผมก็จะเขียนไปตรงๆนะครับ ว่าผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจขอให้ท่านเขียนใหม่ได้ไหมเขียนว่าเออตรงในตรงตกลงเนี่ยสงสัยเรื่องอะไรนะครับ ผมก็จะไปตอบซ้ำให้ท่านนะครับอ่าแบบนี้เป็นต้นนะฮะ แต่บางคนเนี่ยทั้งอันเนี่ยที่เขียนมา คืออ่านแล้วยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นคำถามนะครับบางทีผมไม่รู้เลยว่ามันเป็นคำถามผมก็อาจจะกดไลค์ไว้เฉยๆนะครับหรือว่าบางทีก็กดแสดงความคิดเห็นไว้เฉยๆแต่ว่า อันนั้นให้ใครอ่านก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นคำถาม ดังนั้นถ้าท่านต้องการจะถามเนี่ยผมแนะนำว่าท่านอ่านข้อความให้เรียบร้อยก่อนที่จะโพสต์นะครับมันจะได้รู้ว่าเอออ่านแล้วเรารู้เรื่องหรือเปล่านะครับอันนี้อันหนึ่งนะแต่ผมก็เข้าใจเพราะว่า บางท่านเนี่ยอาจจะ ไม่ใช้ภาษาไทยนะครับอย่างมีคนลาวมาถามอันนี้เขาไม่ใช้ภาษาไทยอันนี้ผมก็เข้าใจได้นะครับว่าเออเขาอาจจะสื่อสารกับเราได้ลำบากกว่าคนอื่นๆหน่อยนะครับอันนี้โอเคนะครับหรือบางคนเนี่ยอาจจะ อายุเยอะนะฮะไม่ค่อยเชี่ยวชาญในการพิมพ์ข้อความต่างๆก็อาจจะมีความ เข้าใจลำบากนิดหนึ่งนะครับแต่ผมก็พยายามจะเข้าใจทุกคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะตอบให้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเออมันก็ดีเหมือนกันที่ผมพยายามจะดูตอบให้เท่าที่ผมจะทำได้นะครับ และถ้าผมตอบข้อความของท่านไปแล้วนะครับท่านมีคำถามซ้ำเนี่ย แล้วท่านโพสต์ต่อจากคำตอบที่ผมตอบไปบางครั้งนะครับผมจะไม่เห็น แต่บางครั้งผมก็เห็นอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า YouTube เนี่ยมีหลักการในการเลือกให้ผมเห็นหรือไม่เห็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยไว้ในท่านที่ณที่นี้ถ้าท่านเห็นว่าเออผมโพสต์ตอบไปแล้วท่านไปโพสต์ต่อจากคำตอบของผมไปแล้วผมไม่ตอบอะไรท่านอีกเลยเนี่ยนะครับ ผมแนะนำว่าท่านไปตั้งกระทู้ใหม่เลยดีกว่านะครับตั้งกระทู้ใหม่แล้วก็อ้างอิงว่าเออกระทู้เก่าที่ท่านถามผมเนี่ยท่านถามอะไรไว้บ้างได้คำตอบอย่างไรผมจะได้ตอบท่านถูกนะครับ รวมทั้งอีกอย่างหนึ่งซึ่ง ต้องขอไว้ณที่นี้ว่าอย่าทำก็คือว่าท่านโพสต์คำถามของท่านซ้ำๆไว้ในหลายคลิปนะครับอันนี้ผมอ่านทุกคำถามของท่านและผมเห็นทุกคำถามของท่านที่ท่านตั้งเป็นกระทู้ใหม่นะครับดังนั้นไม่ต้องโพสต์หลายๆคลิปนะครับเพราะว่าโพสต์หลายคลิปแน่นอนว่าผมเห็นผมก็จะลบทิ้งและผมจำได้ด้วยว่าคนไหนโพสต์หลายคลิปนะครับ หรือบางคนเนี่ย โพสต์หลายตอนนะครับ อ่าโพสต์ โพสต์อันนึงเสร็จปุ๊บอ่าส่งแล้วโพสต์อีกอันนึงต่อข้างล่างแล้วส่งโพสต์อีกอันนึงต่อข้างล่างแล้วส่งอย่างเงี้ยสามสี่อันบางคนผมเห็นโพสต์สี่ห้าครั้งแล้วแต่ละครั้งมันเป็นเรื่องที่มัน มันน่าจะพิมพ์ครั้งเดียวแล้วจบได้นะครับอันนี้ก็ขอให้พิมพ์ทีเดียวแล้วจบไปเลยดีกว่าผมจะได้ตอบคำถามของท่านได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าทั้งเรื่องที่ท่านพิมพ์มาเนี่ยบางทีมันต่อเนื่องกันนะครับการที่พิมพ์แยกๆกันเนี่ยนะครับแล้วส่งแยกๆมันอาจจะมีคนส่งอะไรมาตรงกลางนะครับแทรกระหว่างข้อความของท่านทำให้เราอ่านแล้วเอ้ยเราไม่เข้าใจรวมทั้งคนอื่นเนี่ยเข้ามาอ่านแล้วเขาก็งงว่าเอ๊ะนี่คนนี้เขา อะไรยังไงพูดมาจากไหนนะครับ เพราะว่าต้องอย่าลืมนะครับในสังคม YouTube ของช่องผมเนี่ยผมต้องการให้คนที่มาอ่านคอมเมนต์ทุกคนได้ประโยชน์ไปด้วยถ้าท่านเป็นคนที่ตั้งคำถามไว้แล้วคำถามของท่านนั้นมันมีประโยชน์นะครับต่อคนอื่นๆผมก็ต้องการให้คนอื่นมาอ่านแล้วก็ได้ประโยชน์ตรงนั้นไปเหมือนกันดังนั้นจึงสมควรที่จะต้องตั้งคำถามแล้วก็ให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันอยู่ในคอมเมนต์เดียวกันนะครับเราจะได้อ่านแล้วเออเข้าใจเรื่องเรื่องนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งซึ่งผมเห็นค่อนข้างที่จะบ่อยก็คือว่า มาสอบถามผมในกรณีที่ไม่ตรงกับคลิปนะครับหรือซ้ำร้ายกว่านั้นในคลิปมันมีคำตอบอยู่แล้วแต่ท่านก็ยังถามผม อันนี้เนี่ย ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเวลาคนเรานะครับหาความรู้เราต้องพยายามขวนขวายด้วยตัวเองเสียก่อนนะครับผมพยายามเอาความรู้ในทุกๆด้านที่ผมรู้เนี่ยมาเผยแพร่ให้กับท่านรู้นะครับ หน้าที่ของท่านเนี่ยนะครับ ข้อแรก อย่างน้อยๆเข้ามาใน YouTube ของผมเนี่ยผมทำเรื่องไว้เยอะมากมีวิดีโอเป็นพันนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะตอบคำถามของท่านเรียบร้อยเกือบจะหมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับนะ ถ้า ยังไงท่าน ลองค้นชื่อสิ่งที่ท่านต้องการรู้แล้วก็ตามด้วยชื่อผมนะครับจะเป็นชื่อจริงหรือชื่อหมอแทนอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้น วิดีโอนั้นมาให้ท่านเห็นนะครับท่านก็ไปดูได้ รวมทั้งผมก็แบ่งหมวดหมู่วิดีโอของผมไว้ใน playlist นะครับมีหลาย playlist ท่านก็สามารถที่จะไปเปิดหาตามความสนใจแต่ละ playlist ของท่านได้นะครับกรณีแบบนี้ก็จะทำให้ท่านสามารถหาวิดีโอที่ตรงกับสิ่งที่ท่านต้องการจะถามได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าในวิดีโอของผมนั้น มันมีคำตอบของท่านอยู่แล้วแล้วท่านไปโพสต์ถามผมเนี่ยนะครับผมก็จะบอกว่าเออมันอาจจะเป็นเพราะว่าท่านฟังวิดีโอของผมไม่จบหรือฟังแล้วตกหล่นตรงไหนไปนะครับตรงนี้เนี่ยผมจะไปตอบท่านว่าในวิดีโอของผมนั้นพูดรายละเอียดไปเรียบร้อยแล้วให้ท่านกลับไปย้อนดูใหม่นะครับอ่าอันนี้ เป็นสิ่งที่ท่านสมควรจะต้องทำนะครับเพราะว่าความรู้มันอยู่ตรงหน้าแล้วการที่เราจะมาเอาทางลัดเอาคำตอบจากผมโดยที่ท่านไม่ได้ฟังทั้งเรื่องเนี่ยมันไม่ดีนะครับ คนเราเนี่ยถ้ารู้อะไรนะครับ รู้ทั้งเรื่องดีที่สุดนะครับ ทำไมรู้ทั้งเรื่องแล้วมันดียังไงนะครับบางคนอยากจะได้คำตอบสำเร็จรูปเลยมาถามผมแล้วก็เอ้ยขอคำตอบอันนี้อันเดียวนะครับผมจะตอบกับท่านว่าไม่ได้ครับผมจะไม่ให้คำตอบนั้นแก่ท่านนะ ท่านจะต้องเข้าใจทั้งเรื่องแล้วอีกอย่างหนึ่งทั้งเรื่องของผมเนี่ยส่วนใหญ่มันก็ไม่เกินครึ่งชั่วโมงมันฟังแป๊บเดียวเองถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยมันนานไปท่านก็เร่ง speed ให้มันเร็วเป็นสองเท่าก็ได้นะครับท่านก็ฟังแป๊บเดียวก็จบแล้วนะครับแล้วมันจะเข้าใจทั้งเรื่องแล้วต่อไปเวลาที่ท่านเจอปัญหาเจอคำถามหรือคนรู้จักของท่านมีปัญหามีคำถามเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นๆท่านก็สามารถที่จะตอบได้นะครับท่านไม่จำเป็นจะต้องพึ่งผมตลอดไปแต่ท่านมีความรู้ติดตัวอยู่กับท่านแล้วท่านก็จะตอบได้เองนะครับนี่แหละครับมันคือประโยชน์ของการที่ท่านรู้ทั้งเรื่องนะฮะ อ่า นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นคำถามบางกรณี เช่นคำถามที่ดูหมิ่นอ่าอันนี้แน่นอนผมไม่ตอบนะครับคำถามที่ประชดประชันอ่า หรือคำถามอะไรพวกทำนองนี้ท้าทายประชดประชัน เช่นกล้าดีเบตไหมนะครับ หรือ บอกว่าไหนหลักฐานอ่าหรือ อันนี้เห็นไหมมีคุณหมอคนนี้เขาพูดไว้ อันนี้อินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้พูดไว้คนนี้อันนี้พูดไว้คนนั้นเป็นใครคนนี้เป็นใครอ่าอย่างเงี้ยกรณีแบบนี้นะครับผมจะไม่ตอบท่าน เพราะว่ามันเป็นคำถามซึ่งไม่ได้ต้องการคำตอบหรอกครับ มันเป็นคำถามซึ่งพยายามเอาความคิดของตัวเองเนี่ยมายัดเยียดให้ผมนะฮะแล้วอย่างที่บอกไปคอมเมนต์เหล่านี้ผมลบทิ้งแล้วก็บล็อกออกจาก YouTube เพราะว่า YouTube ของผมนั้นมันจะต้องไม่มีในสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรนะครับ อย่างที่บอกคนเราเห็นต่างได้อยู่ร่วมกันได้ แต่ เราต้องอยู่ด้วยกันด้วยความเคารพซึ่งกันและกันนะครับถ้าผมไม่เห็นด้วยกับท่านท่านไม่เห็นด้วยกับผมเราคุยกันได้คุยกันเรื่องอื่นครับนะฮะถูกไหมครับเราคุยกันเรื่องอื่นได้เหมือนกับถ้าเราอยู่กันในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยครับคุณพ่อเขาเห็นด้วยกับอีกอย่างหนึ่งแล้วคุณเห็นด้วยกับอีกอย่างหนึ่งคุณอยู่กับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่ไม่ได้เหรอถูกไหมครับเราอยู่ด้วยกันได้ครับแต่ว่าเราไม่ต้องเอาเรื่องนั้นขึ้นมาคุยกันแค่นั้นเองนะครับอ่าง่ายๆเลยนะไม่ได้ไม่ได้ลำบากอะไรถ้าเราคันปากเนี่ยเราก็เก็บไว้กับใจเราเอาไปเอาไปออกกำลังกายเอาไปตะโกนไปร้องเพลงไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ทำให้เราหายากที่จะพูดแสดงความคิดเห็นอันนั้นออกมานะครับนี้เป็นสิ่งที่ ชี้แจงไว้ด้วยนะครับ ดังนั้นโดยสรุปนะครับ ข้อความถ้าท่านโพสต์แล้วผมไม่ตอบเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมันเป็นเพราะว่าท่านไปโพสต์ต่อจากคนอื่นนะครับให้มาตั้งกระทู้ใหม่นะครับพยายามหาวิดีโอของผมซะก่อนในเรื่องที่ท่านสงสัยหาเสร็จแล้วก็ดูให้มันครบซะก่อนนะก่อนที่จะถามผมนะครับผมจะตอบท่านแน่นอนถ้าท่าน อ่าอ่าถ้าท่านฟังมาแล้วแล้วผมรู้ซะด้วยว่าท่านฟังครบหรือยังนะครับอ่าผมจะมีวิธีในการสังเกตบางอย่างว่าเออคนนี้เขาฟังแล้วนะแต่ว่าคำถามเนี่ยมันเออมันอาจจะไม่มีอยู่ในนั้นหรือบางทีมันอาจจะต้องใช้การพิจารณาเพิ่มขึ้นนิดนึงอันนี้ผมจะตอบให้นะครับ แล้วก็ ถ้าผมไม่ได้ทำคลิปนั้นจริงๆเนี่ยนะครับท่านพยายามหาแล้วหาไม่เจอจริงๆเนี่ยไม่ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้โพสต์ตรงไหนก็ได้แล้วก็แจ้งผมมาตรงๆนะครับว่า เออท่านอาจจะไม่รู้ว่าผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วหรือยังแต่หาไม่เจอขอโพสต์ถามในเรื่องที่มันไม่เกี่ยวกับหัวข้อคลิปได้ไหมอันนี้ผมก็ตอบท่านตรงๆแล้วถ้าเกิดว่าผมเคยทำคลิปแต่ละคลิปไปแล้วนะครับผมก็จะตอบท่านแล้วก็บอกว่าเออรายละเอียดเนี่ยผมทำคลิปนี้ไว้แล้วนะและผมจะทิ้งลิงก์คลิปนั้นไว้ให้ท่านด้วยนะครับ อ่าบางทีอาจจะมีสมาชิกของช่องมาทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านเข้าไปอ่านด้วยนะครับถ้าเกิดว่าข้อความคนไหนที่ผมไม่ตอบแล้วผมเห็นว่าสมาชิกที่มาตอบเนี่ยเขาตอบได้ดีแล้วนะครับผมก็จะกดหัวใจไว้ให้ด้วยนะครับดังนั้นท่านไม่ต้องกังวลว่าผมจะไม่ตอบนะครับยังไงผมก็ตอบแน่นอนถ้าผมเห็นคำตอบของท่านนะครับ โอเควันนี้ก็เท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ